แล้วเปลี่ยนนายขึ้นมาแล้วอะไรไป นี่นะมาแล้วเห็นแล้ว นะ นี่ดูนะครับคือต้องบอกว่าเช้านี้เนี่ยนะน้องน้องใส่เสื้อด้วยนะน้องใส่เสื้อด้วย นะครับน้องใส่เสื้อออกมาแล้ว นะเปลี่ยนนายชู่ชู่เปลี่ยนนายชู่ชู่แต่กล้องบังหมดเลยวะ นี่นะแหมดูนะวิ่งหูรูปเลย คือผมเชื่อว่าเขาชอบวิ่งนะเว้ยแต่ด้วยความคือสภาพร่างกายแม่งอาจจะไม่พร้อมแต่ใจเขาสู้มากอ่ะ แล้วเขามีความสุขกับการวิ่งอ่ะคุณดูดินะ นี่นี่นี่ขนานนามว่าไอ้เตี้ยหมาตื่นอ่ะเออนะไอ้เตี้ยหมาตื่นกันเลยทีเดียวนะหน้าตาเขามีความสุขนะเวลาที่เขาวิ่งเนี่ยดูดิอุ้ย นะดูเขามีความสุขนะเว้ยแต่ว่าคืออย่างที่บอกว่าร่างกายอาจจะไม่ได้พร้อมหมาหมาหมานะเอาไปไหนแล้ว นะ ร่างตายเอ้ยไม่ร่างตายร่างกายตุ้ยติดอะไรนี่ นี่ดูดู นี่แหละพอเขาวิ่งเขาก็จะเข้าออกแบบนี้นะ นะ เออวิ่งโครงการสัญญาเนี่ยแสดงว่าเหนื่อยแล้วร้อนเหนื่อยแล้วน้องเหนื่อยแล้วพอเหนื่อยแล้วเขาจะพักเอง อันนั้นคุณท็อปคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์จะรู้เลยว่า น้องเนี่ยพอวิ่งวิ่งถ้าถ้าเขาวิ่งไหวเขาจะวิ่งแต่ถ้าเขาเหนื่อยหรือเขาร้อนเนี่ยนะเพราะตอนนี้เขาเป็นหมาคุณชายนะครับ เป็นหมาคุณชายเออเขาก็จะพักปุ๊บน่ะเห็นไหม รถตู้ วี ไอ พี เทียบแล้วโอ้โหรถตู้ท่านชายเทียบข้างแล้วเปิดประตูแอร์เย็นฉ่ำนั่นโดดขึ้นรถไปแล้วนะ เออ เอากับเขาสิกรีดน้องมาแล้ว ขึ้นรถไปแล้วนะโถคิดว่าจะแหนวิ่งได้เท่าไหร่สองร้อยเมตร สองร้อยเมตรหอบแดกเออนะน้องขึ้นรถแล้วโอเคไหมเออนะคือคุณบินจะรู้เพราะว่าถ้าน้องวิ่งไหวเนี่ยน้องจะไม่หยุดแต่ถ้าน้องวิ่งเว้าแล้วน้องไปพัก พักข้างทางปุ๊บก็รถตู้พร้อมชาร์จนะบริการพร้อมมานะครับรถตู้พร้อมชาร์จบริการพร้อมมานะครับอุ้มขึ้นรถทันทีนะเออนะครับ คือจะบอกว่าโอ้ยวิ่งไปเถอะแดดอย่างนี้กูไม่ไปดีกว่าพ่อกับพ่อเถอะไม่ต้องมารักผมตอนนี้พ่อไปวิ่งเลยเดี๋ยวผมตากแอร์รอนะตากแอร์รอเออ
หนึ่งพี่หนึ่งหนึ่งประทุม
น้องบอก
ครับพี่หนึ่งครับ
นะตากแอร์รอเดี๋ยวผมตากแอร์รอช่ำๆพวกคุณเนี่ยตากเหงื่อกันไปแดดร้อนๆแดดร้อนๆนะแดดร้อนๆเดี๋ยวฉันตากแอร์นะขึ้นรถตู้ไปแล้วตากแอร์ไปแล้ว
พี่หนึ่งพี่หนึ่งขึ้นมาหน้าผมเลย
เออไม่ใครบอกว่าผมอิดใครบอกว่าผมอิจฉาหมาไม่ ไม่ไม่เลยสักนิดไม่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 อิจฉาหมาเลยจริงๆนะครับ อืม